มีนาก็ต้องมีข้าว The rice that is right. The rice that is right. นี้นะคะ ถูกต้องเลยค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ตัวคนโตหน่อย
มีนาก็ต้องมีข้าว ดูบรรยากาศตกแต่งสวยงามด้วยสไตล์แบบไทยๆ
มันมันมีที่ตัดสองสามเล่ม
รีดริงเรไรร้องระงมเชียวค่ะ บรรยากาศดีมากๆ มีนา มีข้าว
โอเค
ร้านอาหารจะอยู่ทางโน้น
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มีนาก็ต้องมีข้าว The rice that is right. The rice that is right. นี้นะคะ ถูกต้องเลยค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ตัวคนโตหน่อย
มีนาก็ต้องมีข้าว ดูบรรยากาศตกแต่งสวยงามด้วยสไตล์แบบไทยๆ
มันมันมีที่ตัดสองสามเล่ม
รีดริงเรไรร้องระงมเชียวค่ะ บรรยากาศดีมากๆ มีนา มีข้าว
โอเค
ร้านอาหารจะอยู่ทางโน้น
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม